เอาละครับ เรากลับมาอยู่กันใน Squid Game ใน Roblox นะฮะ ใน map นี้เราเคยเล่นไปแล้วนะครับ ชื่อว่า Squid Game X นะครับ เขามีอัปเดตมาใหม่นะฮะ ให้เราสามารถเป็นผู้คุมได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่แต่งตัวอย่างเดียว แต่ว่าราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะ อันนี้เป็นผู้คุมแบบถาวรนะฮะ เล่นได้เรื่อยๆ แต่เหมือนว่าในเกมจะสามารถเลือกได้เป็นครั้งๆไป อ่ะ ลองดูก่อน อ๋อ มันใช้เงินธรรมดาซื้อก็ได้ฮะ สองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่พอแฮะ อ่ะ Robux มาก่อน มีเพื่อนไปแล้วหนึ่งคน เป็นได้เจ็ดคนทั้งหมด นี่ไง นี่ไง อ๋อ มีปืนด้วย เออ ได้ถือปืนสักที เดี๋ยวก่อนปิดยังไง นี่ปืน เอ็ม พี ไฟว์ อ้าว กระสุนปลอมใช่ไหม <laughs> กระสุนปลอม ยิงได้ไม่มีจำกัด จะให้ปืนมาทำไมเนี่ย มีสามคนเหรอ เป็นผู้คุม มาดูกันฮะ ผู้คุมทำอะไรได้บ้าง ต้องแข่งกับเขาไหม เอาล่ะพวกนาย เตรียมตัว เตรียมตัว มีผู้คุมมาเฝ้า ห้ามเล่นนอกกติกา ใครแพ้โดนกำจัด อ้าว อันนี้คืออะไร อ๋อ มีคนเป็น glass maker ด้วย คนทำกระจก สามารถดูได้ว่ากระจกอันไหนที่เหยียบได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือคนนี้เนี่ยสามารถดูได้ในด่านนู้น แต่ว่าต้องรอดไปให้ถึง เล่นจากด่านแรกก่อน red light green light เหมือนเดิม เฮ้ย เข้ามาสิ รีบเข้ามา เอาเร็วเร็วเร็วรีบเดิน รีบเดิน ไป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  ให้ปืนมาทำไมก็ไม่รู้ ยิงก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร คนเดียวก็ทำหน้าที่ได้ คอยดู อ๋อ นี่ไง เพื่อนมาแล้ว เราคือการ์ด ในเกมนี้เราต้องทำการ อ๋อ clean up เก็บผู้เล่นที่โดนยิงไปแล้วนะฮะ เก็บยังไงอะ ทำความสะอาด อ่าฮะ โอเค นี่ไงโดนยิงไปแล้ว เก็บยังไง อ๋อ นี่ไง clean up <laughs> หน้าที่ของการทำความสะอาดผู้เล่น เก็บกวาด เก็บกวาด แล้วจะให้ปืนมาทำไมเนี่ย อืม ในเงินฮะ ใครหยุดไม่ทันโดนนะ ใครหยุดไม่ทันโดนนะ โดนยิง โดนยิง ให้ปืนมายิงขู่เฉย ทำหน้าที่เก็บกวาด ตรงไหน นี่ ล้มไป เก็บกวาด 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 ช่วยเก็บกวาดเพื่อน มีไหม มีไหม ไม่มี เฮ้ย ขยับหน่อย ขยับหน่อย โดน โดน โดนแน่คนนี้ โดน โดน ทำไมไม่โดนเนี่ย หยุดช้านะเมื่อกี้ โดนไปคนหนึ่ง <laughs> ไป มีอีกไหม มีอีกไหม ตรงนู้น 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 โดนแน่เลยคนนี้ หยุดเลย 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 เฮ้ย เฮ้ย รีบเดินสิ รีบเดิน ใครยังไม่เข้าเส้นชัย เสียดายเพื่อนล้มกันน้อย ใครยังไม่เข้าเส้นชัยเนี่ย คนนี้เหรอ เอาหมดแล้ว โอเค ด่านต่อไป ด่านที่สองอะไรนะ คุกกี้ใช่ไหม เก็บกวาดอีกเหรอ หยุดยิงนี่แล้วมั้งเพื่อน ปืนแก๊ปยิงไปก็เท่านั้น ด่านต่อไปอ่ะเร็ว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 ทุกคน เข้าประจำที่เร็ว ตรงนู้นตรงนู้น รีบมาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ อ๋อ อ้าว คั่นเวลาฮะ ต่อยกันก่อน เราทำหน้าที่เก็บกวาดเหรอ โอ้ อุตส่าห์มีปืน เอาต่อยกันสิ เฮ้ย ต่อยกันก่อน ไม่มีใครต่อยกันเลย ดีมาก ดีมาก อ่ะ ต่อยไป นั่นแหละ กำจัดคู่แข่ง ช่วย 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 <laughs> มันจะมีใครล้มไหม ไม่มีใครล้มเลย รีบขึ้นมา รีบขึ้นมา red light green light แล้ว นี่ไง คุกกี้ฮะ แงะคุกกี้ อย่าบอกนะว่า cleaning อีก ต้องทำอะไร ยิงทุกคนที่ตัดคุกกี้พลาด อ้าว ยิงได้ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวนะฮะ คนที่สามารถยิงได้ อ้าว อ้าว อ๋อ ยิงเสร็จปุ๊บก็ cleaning ต่อ โอเค ใครกดพลาด ใครทำพลาด เราสามารถยิงได้ ดูให้ดี อ่าฮะ อ่าฮะ ยังยังเอานี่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  นี่ นี่ไปหนึ่ง นี่ไปอีกหนึ่ง <laughs> แล้วก็เก็บกวาด อืม อืม มีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้เฮ้พลาดแน่นอนคนนี้ ยิงไว้ก่อนเลย ยิงไว้ก่อนเลย นี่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  อ่าฮะ เฮ้ยเดินไปไม่ได้ ทำไมเดินไม่ได้ What ติดอะไรเนี่ย ยิง อือพลาดพลาดพลาด ง่ายๆแค่นี้ทำไมยังเล่นไม่ได้ฮะ คุกกี้อันเบอร์เริ่ม อืม ตรงนู้นตรงนู้นไปแล้วล้มไปแล้ว <laughs> เอาติดอีกแล้ว ไป เอ๊เกลี้ยงเหลือกี่คนเนี่ยคนทำกระจกโดนยิงไปแล้วเหลือกี่คนเนี่ยมีอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าคนห้าหกคนเจ็ดคนฮะ ด่านต่อไป <laughs> เอ้ยได้ใช้ประโยชน์สักทีปืน ให้มาก็ยิงไม่ได้ ด่านต่อไปอะไร ดึงเชือกใช่ไหม โอเคใช่ใช่ เฮ้ยผู้แข่งขันมานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่ เร็วหน่อยเร็วหน่อยข้างล่างเร็วหน่อย เอ๊ะผู้คุมไปไหนคนหนึ่ง เข้าไปแล้วเหรอ อ๋อฮะด่านต่อไปฮะ ดึงเชือก ออกมาแล้วเพื่อน ทีนี้เราทำยังไง เราจัดการยังไงทีนี้ อ้าวทำอะไรไม่ได้ดูว่าถ้าเกิดมีใครเล่นผิดกติกานะฮะแล้วเราทำอะไรได้อะ ยิงได้เหรอ ให้ดูเฉยๆอ่ะโอ้ ทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้ โถ่เอ้ยยิงเชือกได้ไหมฝั่งไหนจะชนะ ผมว่าขวามือเอ้ยขวามือจะตกแล้ว ซ้ายมือชนะ จะตกแล้วสู้เขาสู้เขาเพื่อนสู้เขาเออนั่นแหละนั่นแหละช่วยช่วย ช่วย สูสีกันสูสีกัน ขวามือเริ่มอ่อนแรงฮะเริ่มโดนดึงมาอีกแล้ว สู้เขาสู้เขาเพื่อนเอ๊ะคนเท่ากันไหมเนี่ยขวามือมีแค่สาม อ้าว อ๋อนี่ไง <laughs> ขวามือมีแค่สามอ่ะอ้าวลุกขึ้นได้อ๋อฝั่งนู้นก็มีสามเหมือนกัน ด่านต่อไปเหลือกี่คนเหลือสี่คน มีคนชุบชีวิตเมื่อกี้คนหนึ่ง เงินรางวัลน้อยมากเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท น่าจะสักแบบหลักพันหลักหมื่น โอเคเกมต่อไปแล้วแล้วแล้วเหลืออยู่แค่สี่คนแล้วไป เอ้ยคนหนึ่งหายไปไหนอ๋อนี่ไง เดินมาเร็ว ถึงยังยัง นี่ไงลูกแก้ว ไป ด่านนี้เราทำอะไรเพื่อน คนที่ลูกแก้วหมดใช่ไหมเราสามารถยิงได้น่าจะอย่างนั้น เพื่อนหายไปไหนคนหนึ่งอะเมื่อกี้ เหลือแค่สามคน ใครที่ลูกแก้วเหลือน้อยกว่าหกนะฮะเราสามารถยิงได้ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวโอเคเหมือนเดิม มีแค่สามคนเองอะ จัดการเสร็จแล้วก็อย่าลืมคลีนด้วยทำความสะอาดด้วยแล้วกันโอเคครับเตรียมตัวดู ใครสัญลักษณ์ขึ้นบนหัว ออกมาเป็นเลขคี่ ออกมาเป็นเลขคี่ ยังยังไม่มี อ่าฮะ เลือกเลือกดีๆเลือกดีๆ อือฮึอือฮึ โดนแน่นอนเพื่อนนายแน่นอนนายโดนแน่นอนเพื่อน เตรียมตัว เลือกดีๆนะ อย่าเลือกผิดล่ะ เหลือต่ำกว่าหกนายไม่รอดแน่ เลือกสิเลือกสิเลือกยังเลือกยังออกมาเป็นเลขคู่ ยังยังไม่มีคนโดนยิงเลยฮะ เฮ้ย ทายกันเก่งเหลือเกิน ทายกันเก่งเหลือเกิน พวกนายจะรอดหมดไม่ได้นะ ต้องกำจัดบ้าง ออกไปคนนึงอ่ะอ๋ออยู่นู่นอ๋อชนะแล้วเหรอ น่าจะชนะแล้วคนนู้น นายชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าวโอ้โหผ่านหมดเลยโถ่เอ้ย ปืนไม่มีประโยชน์เลย อ่ะผ่านกันหมดเหลือสามคนเหมือนเดิม ด่านด่านต่อไปด่านที่เท่าไหร่ สุดท้ายหรือยัง กาดช่วยพวกเราด้วยช่วยยังไงล่ะปืนยังไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยยิงยังไม่เป็นไรเลย <laughs> ช่วยยังไงอ๋อมันช่วยได้เหรอ เหมือนเพื่อนจะขอให้ช่วยจริงๆ เพื่อนบอกว่าไม่ เราช่วยได้เหรอด่านนี้ โอ้มันสูงมากเลย สูงไปไหน จะสูงไปไหนเนี่ย อืมแล้วสุดท้าย กระจก อ๋อ ยังไม่หมดฮะ เหลืออีกสองด่าน ด่านนี้แล้วก็อีกด่านหนึ่ง เราอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ข้างล่างนี่ อ๋อ เราดูให้ได้เหรอ เฮ้ย เพื่อนปีนได้อ่ะ ไปด้วย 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 มันดูได้ด้วยเหรอ ดูยังไงเนี่ย ดูข้างล่าง ทำยังไงยิงเหรอ ยิงให้มันทะลุ อ๋อฮะ เพื่อนเดินมาแล้ว เฮ้ย ผมลืมอ่านเลยเขาให้เราทำอะไร อ๋อ คลีน ทำความสะอาดเหมือนเดิม ดูยังไงอะ เล็งไปที่มัน เล็ง ก็เนี่ยเล็งไปแล้ว นี่ไง ยังไง เราก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน ดูยังไง เนี่ยยิงให้แล้ว ดูเองแล้วกันนะ อันไหนก็ไม่รู้ เฮลป์ยังไงล่ะเพื่อน ดูไม่เป็น ก็เล็งไปให้แล้วเนี่ย อ้าวล่วงเลย <laughs> โอเค โถ่เอ้ย ตอนเริ่มมีเท่าไหร่นะ สองร้อยแปดสิบ กว่า ก็ได้ประมาณ โอ้ ไม่คุ้ม เพราะว่าซื้อการเป็นกาดก็ สองร้อย กว่าแล้วอะ โอเค ได้ทำหน้าที่กาดจริงๆสักทีนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ